สรุปกิจกรรมศึกราชวงศ์ปล่อยโปเกมอนตัวใหม่โดโดเกซันโปเกมอนดาบใหญ่ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับกิจกรรมศึกราชวงศ์นี่ ก็จะเจอโปเกมอนตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็น้องนิโดควีนกับน้องนิโดควีนคิงควีนอะไรหรอ นะครับคิงกับควีนนะครับเขาจะใส่มงกุฎสีทองแบบนี้ด้วยนะครับน่ารัก แล้วก็มีโปเกมอนตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนะฮะศึกราชวงศ์จะเริ่มขึ้นในวันเสาร์ที่สิบ นะฮะเวลา สิบโมง จบวันที่ สิบแปด เวลา สองทุ่มนะครับ ก็ ไฮไลท์ของกิจกรรมก็จะได้ XP จากการพัฒนาร่างโปเกมอนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า นะครับแล้วก็มีโอกาสพบโปเกมอนหายากในร่างสีพิเศษนะครับหรือ shiny นั่นเองนะฮะก็คือนิโดควีนและนิโดควีน ช่วยอะไรวะ <laughs> นิโดควีนกับนิโดคิงนะครับ พร้อมเครื่องประดับนะฮะมงกุฎสีทอง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ได้ยังไงนะฮะ ยาดงนะฮะมิตสึฮันนี่แล้วก็ชิชิโกะนะฮะ ในเวอร์ชั่นสีพิเศษ นะฮะก็จะมีโอกาสเจอได้มากขึ้นนะ นะแล้วก็ ยาดงนะอาจมอบตาสัญลักษณ์ราชาก็ไอ้นั่นแหละ อะไรอ่ะไอไอไอเทมในการแปลงร่างของเขาอ่ะนะครับ แล้วก็โปเกมอนเปิดตัวใหม่นะครับก็คือ อ่าโดโดเกซันนะฮะคิง Kingambit เออโปเกมอนดาบใหญ่ก็คือเต้านี้แหละนะครับก็หัวใหญ่ขึ้นนะเป็นแมลงมันเนี่ย โอ้แล้วมือเป็นกระสุนนะเนี่ย หนวดเพียบนะฮะเออ ก็พัฒนาร่างได้นะเออ พัฒนาร่างได้นะครับก็จะต้องคือถ้าจะพัฒนาร่างนะฮะปกติน้องจะฟักจากไข่ใช่ไหมจะพัฒนาเป็นร่างนี้นะครับก็ต้องพาไปเดินนะฮะคือเอาเอาตัวที่เราต้องการพัฒนาร่างเนี่ย มาเป็นบัดดี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาไปตีชนะโปเกมอนมืดกับโลหะ นะมืดหรือโลหะ ในการตีบอสเท่านั้นนะครับ เออในการตีบอสเท่านั้น นะฮะ ก็แค่เอาไปเป็นบัดดี้แล้วก็ไปตีบอสมืดหรือโลหะนะครับมืดหรือเหล็กกันแหละนะครับสิบห้าครั้งสิบห้าตัว นะฮะ เฉพาะการตีบอสนะเออ นะอย่าลืมนะเอา อ่าคิริคริซันนะเจ้าโปเกมอน อ่าซามูไรนะเออที่ฟักจากไข่ปกติแหละต้องการตัวไหนก็ เอาตัวนั้นไปเป็นบัดดี้แล้วก็เอาไปตีบอสนะฮะ สำรวจ เออในระหว่างนี้ก็ท้องฟ้าสีสันไอ้นี่ไม่เกี่ยวว่าสำรวจพร้อมกันเออผมลืมเอาออกมั้งนะครับ โปเกมอนในธรรมชาติที่จะพบบ่อยขึ้นนะครับก็มียาดงนะก็อย่างที่บอกว่ายาดงเขาอาจจะมอบไอเทมในการพัฒนาร่างให้ นะฮะร่างที่สองก็สโลโบ พี วี พี ได้นะ มามาเคโรนะเออ นานามาเคโรนะฮะหรือว่าสลากอสนะตัวนี้ร่างสอง พี วี พี ได้ครับร่างสามเอาไปยืนยิม นะขู่ชาวบ้านได้ ซี พี มันเยอะดี แต่ตีเขาไม่เข้า โพจมะครับ นะฮะ ร่างสามนี่ พี พี เด็ดดวงเลย นะมิซึฮันนี่นี่มีโอกาสเจอ shiny ด้วยนะครับ ก็ เฉพาะตัวเมียนะตัวเมียก็จะมีหัวตรงนี้แดงๆนะครับจะพัฒนาร่างได้เฉพาะตัวเมีย ซื้อทาจะครับร่างสาม พี วี พี ได้นะ ชิชิโกะนะฮะหรือว่าลิทลีโอนะร่างแรกลงหลีกห้าร้อยร่างสองก็ลงตัวเมียนะลงหลีก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็นี่ฮะโคมา ทาน่าเออเจ้าตัวนี้นะครับก็มีร่างใหม่นะเออ นะครับก็ โดโดเกซันนะหาไว้ นะเผื่อตีบอส ซี พี เขาเยอะอยู่นะ ซี พี เขาเยอะอยู่นะหมายถึงไอ้ตัวเนี้ย ซี พี เยอะมากเลยนะฮะอาจจะ พี วี พี ดีก็ได้เพราะมันเป็นเหล็ก นะเหล็กจะทนได้หลายธาตุ นะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเจ๋งหรือเปล่าแต่เก็บไว้ตีบอสได้ครับ ระบบตีบอสนะครับบอสหนึ่งดาว ก็จะมีนิวล่าเกียร์แล้วก็โคมาทาน่านี่ตัวนี้ที่มีร่างใหม่ นะครับ บอสสามดาวนี่ไงใครอยากได้ shiny สวมมงกุฎต้องตีบอสสามดาวครับนิโดควีนสวมมงกุฎกับนิโดคิงสวมมงกุฎ นะฮะก็จะมานะนิโดควีนเนี่ย พี วี พี ได้นะ จริงๆนิโดคิงก็พอได้อยู่แต่ว่าควีนเก่งกว่าธรรมดาครับเมียเก่งกว่าผัว <laughs> นะครับเอาประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ก็นี่ฮะหาตีได้บอสหนึ่งดาวเองแล้วก็จะพัฒนาร่างไปเป็นร่างสองก็ต้องเอาไปเขาไปเป็น buddy นะแล้วก็ไปตีบอสมืดกับเหล็กก็นี่ฮะอันนี้มืดอันนี้เหล็กอ่า สิบห้าครั้งอะมึงเอ้ยเสียบัตรไม่รู้เท่าไหร่แหละนะครับอ่ะตัวยาดงก็น่าเก็บนะเอาไป พี พี ได้อยู่เก็บ candy นะร่างอื่นที่เป็นอยู่ในภูมิภาคอื่นก็ พี พี เก่งอยู่นะฮะสลากอสร่างสองก็เจ๋งนะครับอ่าโพจมะนี่ร่างสามนี่เด็ดดวงเลย นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ นะโปเกมอนเปิดตัวใหม่นะเรามีมงกงมงกุฎอะไรอย่างนี้ต้องไม่พลาดเริ่มพรุ่งนี้สิบโมงนะจ๊ะ นะฮะเดี๋ยวมีคลิปเรื่องของอ่า อะไรนะซุยคูนอีกนะครับก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับเปิด <laughs> เอาไปแชร์ให้เพื่อนดูด้วยบ้างก็ได้นะครับคนดูน้อยลงน้อยลงไม่รู้เป็นไรนะครับอ้าวใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ได้ shiny
รอยไม่มีใช้นี่ไม่เห็น หาโชคดีอาจจะตัวสีแตกต่างก็ได้